สนับสนุนโดย Exclusive Journey The Best Way to Fly The Great Way to Travel
เฮ้ย ทำไมเขาถึงเรียกอียุทธนัดปาน ว่าแก๊งสวยเกินร้อยวะ
ก็น้ำหนักแต่ละคนไง เกินร้อยทุกคน ถึงได้เรียกว่าแก๊งสวยเกินร้อย
เอ้า แล้วแก๊งโอลิฟเหรอวะ เบลเอเมทำไมเขาถึงเรียกแบบนี้วะมึง
ก็พวกนางผอม เหมือนโอลิฟอะเฮียป๊อปอาย เคยดูปะ
เฮ้ยเฮ้ยเคยดูเคยดู โคตรฮา
เอ้า แล้วคู่หูพัดกับโสล่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าคู่หูนารีผลวะ
ว่า import มาจากป่าหิมพานต์แน่เลย
ก็ดูพวกนางดิ ออกจะเหมือน
พอพอพอเลยเมาเพื่อนไม่ดีไม่ดี
แม่งเฮ้ย
เฮ้ย มึงจะทำอะไรวะ
ก็จะต่อยหน้าเฮียบิ๊กนี่ไง แม่ง ทำน้ำหกใส่กู
แต่ที่กูเห็นอ่ะ มึงวิ่งมาชนมันเองนะ
แล้วนี่มึงจะทะเลาะกันทำอะไรเนี่ย เออ เป็นพี่น้องกัน มึงก็คุยกันดีๆดีวะ
ตกลงกูผิดคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ก็เออดิ วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือเองอ่ะ กูผิดเหรอวะ หืม น้ำอะไรบนเกงกูเนี่ย อือหือเฮียนิกเยี่ยมเหรอ โอ้โห เฮีย เออ เฮียกู มึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อืมโคตรเหม็นเลย
นี่มึงฉี่แตกเหรอวะ นิก
ที่กูล้มอ่ะ เลยอันไม่อยู่ ที่กูโกรธมันอ่ะ เพราะมันทำให้กูฉี่แตก พวกมึง อย่าไปบอกใครนะเว้ยว่ากูฉี่แตกอ่ะ วายเขาอ่ะ
เออ พวกกูไม่บอกใครหรอก แต่กูว่านะ มึงไปล้างไปเปลี่ยนกางเกงก่อนดีกว่าวะ ฉี่แตกมีอยู่จริง ไป มาวะไปล้างไปเปลี่ยนกางเกงอีกครั้ง มึงก็โดนฉี่มาไม่เห็น
นี่แกฉันมีแต่จะเมา
เออว่า
แกว่าไอ้ฝาแฝดสองคนนั้นน่ะไอ้นั่นน่ะจะเท่ากันปะ
โอ้ยแกฉันว่ามันไม่เสมอไปหรอก อืม แต่ถ้าเท่ากันนะก็คงไม่เท่ากันเป๊ะๆหรอก
เออมึงว่า สองคนนั้นน่ะไอ้นั่นจะเท่ากันหรือเปล่านี่กับปีกอะ
โอ้ยมันเป็นฝาแฝดกันน่ะยังไงก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วเซนฉันบอก
อืมไม่หรอกมั้งแต่ว่านะเราลองไปแอบถามดูป่ะเผื่อมันบอก
โอ้ยอ้วนนี่กับมันจะบอกนั่นน่ะหล่อน หล่อนก็รู้ว่าอีสองคนนั้นมันไม่ถูกกันไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ฉันได้กลิ่นมาแล้วไอ้สองคนเนี้ยมันต้องเป็นเกย์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอีพวกนี้คิดมากเนาะไม่หรอกมั้งก็แค่ไม่ดูถูกเพศเดียวกันหรือเปล่า คิดไปไกลเหลือเกินแก
คุณพระเดี๋ยวเป็นใบจ้า
นางปานโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรแน่อะไรนอนหรอกนะ แต่ยังไงอะฝาแฝดคู่นั้นอะมันไม่ธรรมดา ฉันพูดเลย
โอ้ยอีพวกนี้
ถ้าแกไม่เชื่อนะ เย็นนี้เราต้องพิสูจน์
จะพิสูจน์ยังไงจ๊ะ
อย่าบอกนะว่ามึงจะพาพวกกูเนี่ยไปแอบดูมัน
แล้วจะไปปะล่ะ
ไปค่ะ
เพื่อนฉันอีแสนรู้จริงเลย
แก
นกแก้ว
พอน่ารัก
ไม่ใช่หมานะนกแก้ว
นกแก้วเนาะ
ไปไปไป
ไปรีบไปเปลี่ยนชุดจะได้ไปดู
เฮ้ย
อุ้ยไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยพวกแกเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้เนี้ย
เห็น แต่มันเห็นไม่ชัดอ่ะ
เรามาเดินดูพวกนางสิแล้วเราจะรู้ขนาดจริงของพวกนางหรอ
เออ ฉันก็ลืมคิดข้อนี้ไปเลยอ่ะ
เฮ้ย งั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะอีแปดน่ะ มีโอกาสหน้าไปค่อยดูมันก็ได้
อยากรู้นะ ว่าใครหน้าไหนจะมาเปิดประตูให้พวกหล่อนได้
กลิ่นช่างหอมชื่นใจ
ชื่นใจเหมือนกลิ่นที่เราสูดตอนนี้ใช่ไหมแก เอ้ย เจียม
มามามา
อุ้ยดูนี่เปิดสิ ประตูเสียแล้วแกเปิดอี
มันเปิดไม่ออกนะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตลกนะ เฮ้ยไป
นี่พวกเรา เดี๋ยววันนี้เราไปทานข้าวด้วยกันดีไหมถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับครูพละคนใหม่ของพวกเราด้วย
เออดีเลยอ่ะก็เราหิวพอดี
แหมหิวเลยเหรอจ๊ะโมรยา
ก็หิวข้าวนะสิคะคุณแค่ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงแล้วอ่ะ
ว่าแต่ครูโมเนี่ยไปทำอะไรอยู่อะครับ
ใช่นั่นน่ะสิไม่ทานข้าวให้ตรงเวลานะระวังจะเป็นโรคกระเพาะได้นะจ๊ะ
เออ
นึกว่าเครียดเรื่องเด็กห้องสี่ทับสิบสามกินข้าวไม่ลงสิ
มันก็มีส่วนอะนะแต่ว่าช่างมันเถอะว่าแต่ครูเบิ้มคุณนนท์ครูโอ๊ตอยากกินอะไรอะคะ
พวกเรากินอะไรก็ได้ครับขอมีแอลกอฮอล์หน่อยก็ได้ฮะ
ว้าว
พวกเราอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ทุกคนเลยครับ
ว่าแต่อะไรก็ได้จริงๆเหรอครับ
อุ้ย
งั้นไปกันเถอะเดี๋ยวจะดึกเราจะได้เมาส์กันนานๆค่ะ
เมาด้วย
มีสอนแต่เช้าพรุ่งนี้
อดเลย
มันอึด
ได้ก็ได้
นี่พวกหล่อนเห็นครูพละคนใหม่ปะ หุ่นเนี่ยแซ่บๆเลยเนาะ
อุ๊ยน่ากินอ่ะแบ่งกันเลยไหมล่ะคะคุณขาว่าใครจะเอาใครตองใครโอ้ยอยากได้อ่ะ
นี่ฉันว่านะนะให้ครูเป็นฝ่ายเลือกดีกว่าจ้ะว่าเขาจะชอบใครระหว่างพวกเราสามคน
ใช่ เออพวกเธอเห็นสายตาครูเดชสุดาปะ มองครูพละของเราอ่ะปะจะกลืนกินทั้งตัวเลยนะ
ใช่ใช่นางก็คงจะทำทุกวิถีทางที่ให้มีโอกาสได้กินนั่นแหละ โอ้ยเห็นแล้วฉันอารมณ์เสีย
เบะปากใส่ครูเดชสุดา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทีค่ะแบบนี้ไม่ยอมนะคะ
ก่อนหน้านี้นะนางก็เคยจีบครูต้นสอนวิชาดนตรีนะ งานมั่นหน้าต้องมาค่ะเชิดใส่
ใช่นางก็คงจะมั่นจริงไรจริงเวลาสอนพวกเรานะดูดุแอปแมนสุดฤทธิ์แต่ก็นะหลุดสาวมาเป็นละลอกละลอกฉันเห็นแล้วก็ขำขำ
นี่ อย่างนางนะนะต่อให้นั่งหรือยืนอยู่เฉยๆเป็นหุ่นแล้วเฮลิคอปเตอร์มันบินผ่านหัวไปแล้วมองกลับลงมายังรู้เลยค่ะว่านางเป็นตู
เมาร้ายกูบาจารย์นะยะ